อีกหนึ่งเหตุที่ต้องเฝ้าระวังเช่นเดียวกันนั่นคือฤดูน้ำหลากในขณะนี้นะครับไปกันที่จังหวัดนครสวรรค์อำเภอโกรกพระนะครับตอนนี้เขาเร่งสร้างแนวป้องกันน้ำกัดเซาะตลิ่งนะครับหลังเริ่มเข้าสู่ฤดูน้ำหลากแล้วครับ องค์การบริหารส่วนตำบลยางตาลอำเภอโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์นะครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองช่างและผู้รับเหมาเร่งสร้างแนวป้องกันแม่น้ำเจ้าพระยาไหลกัดเซาะตลิ่งในพื้นที่หมู่เก้าตำบลยางตาลหลังระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นโดยใช้หินขนาดใหญ่วางในกล่องแกรเบียนทำมุม สี่สิบห้า องศานะครับเป็นแนวยาวกว่า ห้าร้อย เมตร ทางด้านของนายสุดเขตปรีชาจารย์นะครับหัวหน้าส่วนโยธาองค์การบริหารส่วนตำบลยางตาลบอกว่าในพื้นที่เนี่ยมีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านเป็นช่วงโค้งรับน้ำพอดีนะครับทำให้เกิดการเซาะตลิ่งจนเสียหายซึ่งล่าสุดเนี่ยระดับน้ำเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้นอีกทั้งยังเข้าสู่ช่วงฤดูน้ำหลากจึงต้องเร่งสร้างแนวป้องกันตลิ่งพังให้เสร็จได้เร็วที่สุดเพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นหากเสร็จแล้วเนี่ยจะสามารถป้องกันตลิ่งพังได้อย่างถาวรเลยครับ